จะมาทำสบู่นะครับอ่ะอันดับแรกครับ ก็คือนำเบสสบู่ครับ อ่าลงไปใน อ่าไฟอุณหภูมิที่แบบอ่อนๆหน่อยนะครับ แล้วก็ เติมค่อยๆเติม อ่า ความหอมจาก ลาโนลีนลงไปนะครับอ่าอันดับแรกเรานำเบสลงไปตั้งไฟอ่อนๆนะครับ เคี่ยว อ่าเราจะได้เริ่ม นำเบสมานะครับ อืม
สวยจังเลย
เออเออ ค่อยๆเคี่ยวนะครับไฟอ่อนๆนี่คือเบสสบู่นะครับ ค่อยๆคนนิดๆนะครับ ตั้งไฟอ่อนจนทำให้อ่าตัวเบสนี้ละลายนะครับ แล้วเราก็จะ นำลาโนลีนลงไปนะครับ อืม เพิ่มความหอมหน่อย แล้วก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ โอเค นิดนึงความหอมเริ่ม เริ่มเกิดแล้ว เริ่มมีความหอมเข้ามาแล้ว อืม จริงขั้นตอนก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ สามารถนำไป ทำแล้วก็ใช้ในครัวเรือนได้เลย นะครับ กรรมวิธีไม่ได้ยุ่งยากครับ เพียงแค่ท่าน สั่งตัวเบสมา แล้วก็ หัวเชื้อความหอมไม่ว่าจะเป็นกลิ่นต่างๆ ขมิ้น อัญชัน แล้วก็ตะคงตะไคร้นะครับ สามารถที่จะทำได้ นะครับ สามารถใช้ ในห้องน้ำที่บ้าน อ่า ใช้ใน หรือใช้ในโรงเรียน ใช้ในโรงแรม ทำได้หมดครับ คนเพื่อไม่ให้มันติดกระทะครับ หลังจากขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราละเลงละลายนะครับ จนเกิด อ่า จนเกิดความเหนียวนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะเติมด้วยผงขมิ้นนะครับ หรือผงสมุนไพรต่างๆนะครับ ที่สามารถ นำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ อ่ะหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มนะครับ เทผงลงไปนะครับ พยายามอย่าให้มันจับตัวเป็นก้อนนะครับ อ่า ค่อยๆเติมนิดนึงก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเติมหมดนะครับ เมื่อ ให้สีสันมันดูว่า หอมไหมแล้วก็สีมันสวยขนาดไหนนะครับแล้วค่อยถ้าเกิดสีมันเข้มข้นไม่พอเราเราค่อยเติมลงไปอีกก็ได้นะครับ อ่า เริ่มมีความอลามเขาเรียกว่าเหลืองอลามนะครับอ่าจากผงขมิ้นนะครับผม อ่า จริงๆหนึ่งซองก็ ใช้ประมาณสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ ความหนืดก็ยัง โอเค ครับ คนจนให้ตัว ตัวผงนะครับมันละลายไปกับตัวเนื้อของเบรด ของสบู่นะครับ นะ อย่าให้มันจับตัวกันเป็นก้อน ถ้าเกิดจับตัวกันเป็นก้อนมันก็จะทำให้เวลาเรา เทลงไปในพิมพ์มันก็จะเกิดฟองอากาศ ขึ้นทำให้ ก้อนสบู่นั้นดูไม่ค่อยสวยงามนะครับ โอได้สีนะครับจาก ขมิ้นสีเหลืองสวยแล้วนะครับเราจะมาเติมกลิ่นนะครับเป็นกลิ่นแอปเปิลนะครับ อ่า ปริมาณก็อยู่ที่ประมาณห้ากรัมนะครับหนึ่งขวดที่ให้มานี่ก็คือเทลงไปให้หมดเลยนะครับ อ่า ความหอมจากแอปเปิล สีจากขมิ้นโอ้ช่างลงตัวจังเลย อืมเปิดจ้างนิดนึง แล้วระหว่าง ที่เราจะเติมเราก็คนนิดนึง อืม โอ้ได้กลิ่นหอมมากเลยนะครับ เมื่อเราเติมกลิ่นแอปเปิลแล้วหอมมากเลย นี่คือขั้นตอน ที่จะสุดท้ายแล้วครับผม อ่าขั้นตอนนี้คือ สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ควรปล่อย ให้ กลิ่น ลอยลอยก้นครับเราต้อง คนหน่อยนะครับ ให้มีความทั่วถึง เยี่ยมมากครับ กลับมาวิธีต่อไปคือการเท ตัว น้ำยาที่เราได้ ผสมนะครับในความร้อน เรียบร้อยแล้วเราก็จะ เทลงในพิมพ์นะครับ มันจะเกิดฟองอากาศเล็กน้อย เต็มไหมพี่โต ปริมาณก็จะพอดีนะครับ มังคุดหนึ่ง กุหลาบอก อ่า โอเค อาจจะมีความร้อนหน่อยนะครับควรระมัดระวังนิดนึง มันจะมีฟองอากาศเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวรอสักระยะหนึ่ง จะอาจจะฉีด แอลกอฮอล์นะครับเพื่อไล่ ถ้าดูตรงไหนพิมพ์ตรงไหนมันไม่เรียบร้อยนะครับขยับนิดนึงแล้วก็ ค่อยๆเติม เพิ่มลงไปนะครับ
ใส่ไม่ต้องปิดก็ได้นะใส่เนี้ยมันเป็นอันเล็กๆได้ไหม
โอเคหลังจากผ่านกระบวนการขั้นตอนที่หนึ่ง นะครับการกวนขั้นตอนที่สองนะครับการเติมสีเติมกลิ่นเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนที่สามก็คือการเทลงไปในพิมพ์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้ให้ตัวของอ่าวัตถุดิบนี้เซตตัวนะครับเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมา อ่าเมื่อแข็งตัวแล้วเราจะลองแกะดูพิมพ์นะครับว่าจะมีลักษณะขั้นตอนเป็นอย่างไรกันบ้าง อ่า ต้นทุนนะครับการลงทุนไม่จำเป็นต้องเยอะครับแต่คุณภาพนั้นยอดเยี่ยม เรามาติดตามชมกันนะครับ อืม แค่เปิดออกมานิดเดียวก็ได้กินแล้วนะครับเนี่ย โอ้ โหสวยงามมากครับเป็นรูปตูดมังคุดไอ้ นี่นะครับชิ้นแรกอ่า มาแกะชิ้นที่สองกันเป็นรูปลักษณะของกุหลาบนะครับ กุหลาบนะครับกุหลาบ แกะง่ายๆครับไม่ยากครับ อ่าโอ้โห สวยมากครับ